คุณกำลังมองหาร้านกด game pass และผลปีศาจอยู่ใช่หรือไม่ ผมแนะนำร้านนี้เลย AoShop บริการเติม Robux VIP Server สูงถึงเรท9 แถมยังมีบริการกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Legacy อีกด้วย และยังมีบริการกด game pass ใน map อื่นๆ อีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map All Star กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับสำหรับบางคนที่ถามผมมาว่าแฟรงกี้มันถูก buff หรือถูก nerf มาหรือเปล่าพี่นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามันถูก buff หรือ nerf มานะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับที่ผมทำคลิปนี้มาเพราะว่าน้องใน stream เขาถามมานะผมก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าแฟรงกี้เนี่ยมันถูก buff หรือมันถูก nerf หรือว่ามันไม่ได้ถูกอะไรเลยมานะครับมาวัดกันเลยว่ามัน buff หรือมัน nerf มานะครับโดยที่ผมจะลงเป็นโหมด Infinity นะครับผม โอเคโดยที่ผมจะเล่นเป็นโหมด Extreme หรืออะไรดี Normal แล้วกันเล่น Normal แล้วกันนะครับ เอากดผิด จะกดลงไอ้นี่เซเบอร์ไปกดลงบูมา ช่างมันแล้วกัน <laughs> โอ้ my god คือผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่แบบว่าบางคนบอกว่าแฟรงกี้มันถูก buff ถูก nerf มาบางคนอาจจะแบบยังไม่รู้เอ้าไปรู้มาจากไหนมันถูก buff ถูก nerf นะครับก็คือใน Discord ของ All Star นะครับคือ ทางด้านของฟุตเยเกอร์นะครับเอ้ยมาดาโอดินะครับในไลน์ list update นะครับคือมีบอกอยู่นะว่าแฟรงกี้เปิดให้ trade ได้แล้วนะครับแล้ว ก็มีบวก buff ด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามัน buff นะครับผมก็ยังไม่รู้ว่ามัน buff อะไรมานะครับหรือว่า มันอะไรก็ไม่รู้นะก็ต้องรอดูก่อนนะครับ คือผมไม่มั่นใจว่ามัน buff มาหรือว่าโดน nerf นะครับ เห็นบางคนบอกว่าโดน nerf โดน buff <laughs> นะแต่ใน Discord มันเขียนว่า buff นะแต่ทำไมคนอื่นบอกว่า nerf ก็ไม่รู้นะครับก็ลองดูนะครับว่ามันถูก buff หรือมันถูก nerf นะหรืออาจจะไม่ถูกทำอะไรเลยก็ได้นะครับโอเคครับตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 31,000แล้วเพราะฉะนั้นก็ลงแฟรงกี้ได้แล้วแฟรงกี้ค่าอัพประมาณก็ 6,000 กว่าๆนะไปถึง 7,000 ก็ถือว่าถูกนะเป็นตัวหนึ่งที่ถูกแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับค่าลงนะครับเมื่อกี้ผมลงไป500เนาะก็ปกตินะครับเหมือนเดิมนะครับ damage 700ตี5วิระยะ30เหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งก็ขั้นนี้ก็ เมื่อเราวางก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตอนเราวางก็ สถานะปกติเลยนะครับผมไม่รู้มันอาจจะเปลี่ยน skill มาหรือเปล่า ไม่น่าใช่มั้ง ก็คือตอนนี้ยังไม่มีวี่แววที่มันจะถูก buff อะไรมานะครับก็อัพขั้นต่อไป750นะครับก็เหมือนเดิมเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับบวก damage 800นะครับ อัพไปเลย Damage อยู่ที่ 1,500 นะครับผมตอนนี้ 1,500 ระยะ 30 ตี 5 วิต่อครั้งนะครับ ก็แฟรงกี้ผมเวล1เนาะเป็น damage พื้นฐานเลยนะครับ damage เริ่มต้น ก็ตอนนี้นะครับ damage 1,500 ระยะ 30 ตี 5 วิอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 800 นะครับ ก็เหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับ เปลี่ยนท่าแล้วก็เพิ่ม damage มา 110 เอ้ยไม่ใช่ 1,100 นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะ อัพไปนะครับ โอเค ตอนนี้ damage อยู่ที่ 2,600 นะครับ ตี 30 นะครับ ระยะ 30 นะครับ ตี 5 วินะครับ ก็ท่าก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววที่มันจะถูก buff หรือถูก nerf นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 900 นะครับ เหมือนเดิมเลย ใช้เงิน 900 นะครับ บวก damage มา 1,500 ครับผม ปึ๊บ อัพไปนะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 4,130 นะครับ ตี 5 วิ ก็ไม่มี ผมว่ามันไม่ถูก buff แล้วก็ไม่ถูก nerf นะ อาจจะต้องดูอัพขั้นสุดท้ายนะครับ ใกล้ๆขั้นสุดท้ายอาจจะเปลี่ยนไปนะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าแฟรงกี้แม่งเป็นตัวหนึ่งที่ไม่แพงนะ แล้วก็ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับมือใหม่นะ โอเคครับผม อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 950 เปลี่ยนท่านะครับผม แล้วก็บวก damage มา 1,720 นะครับ แล้วก็บวกระยะ 10 นะครับผม อัพไปปึ๊บ เนี่ยครับ ก็ยังไม่มีวิเวล นี่มันขาทุ่ม <laughs> นี่มันขาทุ่มหรือเปล่า นะของตระกูลอุจิวะหรือเปล่า นี่ไงขาทุ่ม <laughs> แล้วก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ เรื่องของ damage แล้วก็เรื่องของเงินอัพนะครับ แล้วก็ระยะกับการโจมตีนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะตอนนี้ยังเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับ หรืออาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะ ใครบอกว่า buff มาคือไม่น่าจะถูก buff มานะครับ โอเคเดี๋ยวผมอัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 975 นะครับผม บวก damage มา 2,033 นะครับผม ตอนนี้นะครับตีอยู่ที่ 7,853 นะครับ ระยะ 40 แล้วก็การโจมตี 5 วิต่อครั้งนะครับ ก็เหมือนจะไม่เปลี่ยนหรอกมั้งเนี่ยนะ หรือว่าไอ้นี่มันลืมปะลืม buff มาวะ <laughs> หรือมาดาโอมันลืม buff มาวะทุกคน เขาบอกว่า buff นะ ใน Discord อะแต่ดูจาก damage มันไม่ได้ถูก buff ถูก nerf อะไรเลย นะครับ คือมันปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 1,250 นะครับ ก็เปลี่ยนท่านะครับ แล้วก็บวก damage มา 3,001 นะครับ 3,001 แล้วก็บวก บวกเวลาการโจมตีมา 1.9 วินะครับผม แล้วก็บวกระยะมา 14.25 นะครับ อัพเลยนะ ปึ๊บ ก็ดูจาก ไอ้นี่แล้วมันเหมือนเดิมอ่ะมันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยโจมตี 1854 นะครับตี 6.9 วิแล้วก็ระยะ 54.25 คือ stat นี่มันเหมือนเดิมนะ แล้วก็ เรื่องการโจมตีก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เป็นตัวตีพื้นเหมือนเดิมไม่ใช่ตัวตีแอร์นะครับ มันไม่มีการถูก buff อะไรเลยอ่ะใครรู้ว่ามันถูก buff อะไรมาก็บอกผมหน่อยนะครับอาจจะ buff แบบว่า รูปแบบการโจมตีหรือเปล่า <laughs> แบบอาจจะดูเขาเรียกไงตีเร็วมากขึ้นเหรอหรือว่ายังไงผมไม่มั่นใจนะว่ามันถูก buff มาหรือเปล่าคือ stat เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้ถูก buff แล้วก็ถูก nerf มานะครับหรือว่าไอ้ dev มันลืมไหมนี่วะ dev มันลืม buff มา <laughs> นะครับบอกว่า buff มาแต่ว่าไม่ได้ buff นะหรือว่าเขียนผิดนะครับคือเหมือนเดิมเลยนะครับค่า up ค่าวางเหมือนเดิม damage เหมือนเดิม stat ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับการโจมตีนะครับตีเป็นพื้นเหมือนเดิมนะครับเหมือนร่างที่แล้วเนาะก็ร่างเดิมแหละจริงๆอ่ะแค่เปลี่ยนเป็นตัว trade <laughs> อ๋อหรือว่าการ buff คือการเปลี่ยนให้มันเป็นตัว trade วะทุกคนเนี่ยก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยการโจมตีก็ไม่ได้ลดลงนะครับยังเท่าเดิมทุกอย่างเลยนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมแฟรงกี้ก็ไม่ได้ถูก buff แล้วก็ไม่ได้ถูก nerf นะครับนะแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาลืม buff มาหรือว่าลืมปรับมาหรือว่าอะไร <laughs> อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับคือเห็นใน Discord เหมือนกันว่ามันถูก buff มาแต่ว่า ตัวละครมันก็ยังเหมือนเดิมอะทุกคนคือมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะครับผม นะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยหรือผมอาจจะดูผิดพลาดไปตรงไหนทุกคนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะว่าผมอาจจะพูดผิดอะไรไปนะมันอาจจะถูก buff มาอีกอย่างหนึ่งแต่ผมไม่ได้บอกนะครับอันนี้ก็ คอมเมนต์บอกผมได้ครับผมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันถูก buff อะไรมานะเพราะว่า skill มันก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดอะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นะครับผมก็คงไม่มีอะไรมากแล้วก็สำหรับข้อมูลไหนที่ผิดพลาดนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ อยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์บอกได้ครับ